ขายถูกๆเลย 229จัดสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ รถตีเทิร์นนะคะแบรนด์รองแต่ว่าได้ตัวสูงคันนี้ลูกค้ามีเครดิตนะคะ เป็น salary หรือว่ามนุษย์เงินเดือนข้าราชการก็ให้ผ่อนคันนี้แค่ 4,200 บาทตลอดสัญญานะคะคันนี้เป็นรถตีเทิร์นจะไม่ได้ทำสีนะคะ สีเดิมๆเลยยางแม็กแต่งให้เรียบร้อยกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวไปให้ เป็น Mazda BT Pro 50 นะคะ เป็นเบาะผ้าเกียร์ธรรมดาทำความสะอาดทุกอย่างให้จะได้แคปเปิดได้เป็นรถปี 2013 แท้นะคะ ด้านหลังมีกันชนท้ายไปให้สีนะคะขายถูกๆเลย 229จัดสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่มีเครดิตคันนี้อาจจะผ่อนประมาณ6,400ถ้าลูกค้าเครดิตดีคันนี้ผ่อน 4,200นะคะลูกค้า มาอยู่ที่ 191,000 โลนะคะแล้วราคาให้พิเศษเอาไปเลยนะคะ อยากได้ตัวสูงผ่อนไม่แพงนะคะ ได้รถปี 2013 นะคะ จัดได้นะคะคันนี้นะคะห้องเครื่องนะคะจะเป็นเครื่อง 2.2 ดีเซลนะ ใครที่หาค่างวดเบานะคะ สบายๆ ไม่อยากผ่อนแพงนะคะ หรือว่าอยากจะตัดเงินสดคันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ 229,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจก็ทักมาได้เลย 0928649324 ยินดีให้บริการมีคันเดียวเท่านั้นค่ะ